สวัสดีนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ จะมาแจกเอฟเฟกต์แบบเบาเครื่องกันอีกนะครับเพื่อนๆนะผม ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะเพื่อนๆนะผมนี่นะ สองตัวนี้นะเมื่อเพื่อนๆโหลดมาแล้วก็คลิกขวาเลือกเป็น Extract to นะเพื่อนๆทั้งสองตัวเลยนะ นี่นะผมก็คลิกขวาเลือกเป็น Extract to วันนี้นะครับ ก็จะได้มาชุดนี้แล้ว ส่วนวิธีการ ใช้งานหรือว่าติดตั้งนี่ก็ง่ายๆนะเพื่อนๆนะผมนี่นะ เพื่อนๆก็แค่นะครับนำไปวางไว้ใน Reaper ก็ใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆผมนี่นะซึ่งผมจะเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับก็เข้าไปตรง Program Files x86 นะครับไปตรง Reaper นะครับผมนี่นะ ไปตรง VST นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถนำมาวางที่นี่ได้เลยนะแต่ว่าพอดีว่าผมก็ สร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับผมนี่นะโฟลเดอร์4อะไรเงี้ย จากนั้นผมก็ทำการนะครับนี่ครับเลือก2ตัวนี้นะครับแล้วก็คลิกขวานะเพื่อนๆผมก็เลือก กด cut มาเลยนะครับแล้วก็มาคลิกขวาตรง Reaper VST ตรงนี้นะครับที่เลข4นี้นะครับ ก็กดปุ่ม paste วางไปเลยนะผมนี่นะก็ติ๊กหมายถูกแล้วกดปุ่ม continue นะครับผม ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ นี่นะก็จะมาทั้ง2ชุดแล้วครับทีนี้เราก็เปิด Reaper ขึ้นมาเลยนะครับซึ่งมันเป็นปลั๊กอินที่เบาเครื่องนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีสเปคคอมพิวเตอร์ไม่แรงมากนะครับผมนี่นะ ก็กดปุ่ม Option ไปนะแล้วก็ Preference นะครับเพื่อนๆผมนี่นะ เลือกเป็น VST นะแล้วก็ไปตรง Edit นะครับผมนี่นะ เขาเลือกเป็น DC Program Files x86 Reaper VST นะแล้วก็ Rescan ไปเลยนะครับผมนี่นะเมื่อเสร็จแล้วก็ปุ่ม Apply ไปแล้วก็โอเคนะครับผม จากนั้นก็สร้าง track ขึ้นมา1 track นะครับผมนี่นะ ก็ประมาณนี้นะผมจากนั้นก็กดปุ่ม FX ไปเลยนะผมนี่นะ ซึ่งชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ลองเปิดดูนะครับ ตัวนี้นะเพื่อนๆก็ต้องใช้คู่กับ โปรแกรมคาราโอเกะนะเพื่อนๆถึงจะมีเสียงนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถ คลิกซ้ายค้างลากปรับได้หมดทุกปุ่มนะครับผมนี่นะ ต้องใช้คู่โปรแกรมคาราโอเกะแล้วเพื่อนๆถึงจะมีเสียงนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะมีคีย์ให้เราด้วยนะผมนี่นะ เดี๋ยวดูตัวต่อมาเลยนะเพื่อนๆนะผมนี่นะก็ add เข้ามาเลยนะตัวนี้นะครับ White Label ตัวนี้ครับเพื่อนๆก็เลือกแล้วก็ปุ่ม add ไปเลยนะผม ตอนนี้นะเพื่อนๆเขาจะเมื่อเราเปิดโปรแกรมคาราโอเกะเขาจะมีเสียงเล่นนะผม ตัวต่อมาเลยนะก็จะเป็นตัวนี้ครับ แอมเฟตามินนะเพื่อนๆผมมาชื่อเหมือนยานะผมนี่นะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะผมนี่นะ ซึ่งเราสามารถปรับค่าต่างๆได้นะเพื่อนๆผมนี่นะ เราสามารถนำไปใช้งานกันได้เลยนะเพื่อนๆผมนี่นะ ตรงนี้ก็เลือกปรับได้นะผมนี้ปรับ volume ได้หมดนะผม เดี๋ยวดูตัวต่อมาเลยนะเพื่อนๆผมนี่ก็จะเป็นแอตโทยาตัวนี้นะเพื่อนๆผมนี่นะก็กด add เข้ามาเลยนะผม ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆเหมือนกับเป็นลูกโลกนะผมนี่นะ ซึ่งก็สามารถปรับค่าต่างๆได้หมดนะผมโอเคนะ ตัวต่อมาเลยก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ CRIO ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็เลือกปรับดูนะผม ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะ ซึ่งตัวนี้ผมทดสอบแล้วต้องเล่นคู่โปรแกรมคาราโอเกะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็จะมี preset ต่างๆให้เราด้วยนะผมนี้นะ เดี๋ยวดูตัวต่อมาเลยนะผม ตอนนี้เป็น drum synth นะครับไว้ปรับพวก drum นะครับปรับชุดกลองต่างๆนะครับผมนี่นะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะผมนี่นะ โอเคนะเดี๋ยวดูตัวต่อไปเลยนะเพื่อนๆผมนี่นะ ตัวนี้เป็น electric นะครับเพื่อนๆผมนี่นะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆซึ่งสามารถนำไปปรับใช้งานกันได้นะครับผม เป็นเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆดูตัวต่อมาเลยนะเพื่อนๆผมก็จะเป็น JVM ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะซึ่งเราสามารถเขียนค่าต่างๆได้นะเนี่ย ค่าต่างๆเราสามารถเขียนแล้วก็ปรับได้นะเพื่อนๆผมนี้นะ ซึ่งเพื่อนๆก็ท่านไหนสนใจก็สามารถนำไปใช้งานได้นะผมนี้นะ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ JPM Jaguar ตัวนี้นะเพื่อนๆผมนี้นะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆนี้นะ หน้าตาออกจะเรียบง่ายนะครับแล้วก็เบาด้วยนะเพื่อนๆผมเนี่ยเบาเครื่องนะเหมาะสำหรับคนที่สเปคคอมไม่แรงมากนะครับตัวสุดท้ายจะเป็นตัวนี้นะครับ Metatron ตัวนี้นะเพื่อนๆผมนี้นะก็เลือกไปแล้วกดปุ่ม add เลยนะครับ นี่ครับจะมีหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆให้เพื่อนๆสามารถเลือกปรับใช้งานได้เลยนะผมนี้นะ ซึ่งก็จะสามารถปรับค่าต่างๆได้นะผมนะ อันนี้คลิกซ้ายค้างเลือกปรับได้เลยนะผม ซึ่งเราจะมี นี่นะเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้งานกันได้นะผมนะ ปรับ volume ปรับค่าต่างๆได้หมดนะผม โอเคนะครับสำหรับ EP นี้ผมก็จะมาแจกประมาณนี้นะเพื่อนๆผม ไปพบกันใหม่ EP หน้าเลยนะครับผม